หาดทรายขาวละเอียดราวกับแป้งฝุ่น น้ำทะเลใสสะอาด แหล่งปะการังที่อุดมสมบูรณ์ ฝูงปลาการ์ตูนนับร้อยเหล่านี้ คือความสวยงามของเกาะแห่งทะเลใต้ที่ชื่อว่า เกาะรอก เกาะรอกมีสองเกาะเล็กๆตั้งคู่กัน มีเกาะรอกนอกกับเกาะรอกใน และได้รับการประกาศให้เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา ด้วยระยะทางที่ห่างไกลจากชายฝั่ง จึงมีคนเดินทางมาที่นี่ยังน้อย จึงยังคงสภาพของธรรมชาติทั้งบนบก และในทะเลที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งในอันดามันค่ะ บนพื้นที่ภายในเกาะมีหน่วยพิทักษ์อุทยานที่สามารถให้บริการแก่นักท่องเที่ยว ทั้งในเรื่องของเต็นท์ให้เช่า และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆไว้บริการ มีร้านอาหารที่มีรสชาติอร่อย ที่พ่วงกับบรรยากาศทะเลอันสวยงามได้อย่างไม่น่าเบื่อ นักท่องเที่ยวหลักของเกาะรอกเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาแบบ day trip หรือมาแบบเที่ยววันเดียวกลับ แต่ก็มีนักท่องเที่ยวชาว Thai มาเที่ยวไม่ขาดสายเช่นกันค่ะ ส่วนกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาถึงเกาะรอก คือการดำน้ำดูปะการังที่ยังคงสมบูรณ์และสวยงาม เล่นกับปลาการ์ตูนที่คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่เป็นจำนวนมาก พร้อมๆกับการได้สัมผัสน้ำทะเลที่ใสมากๆ แน่นอนว่าสถานที่แห่งนี้จะสามารถสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่เกาะรอกได้อย่างไม่น่าเบื่อแน่นอนค่ะ ช่วงเวลาที่เหมาะสมต่อการเดินทางมายังเกาะรอก คือในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤษภาคม ส่วนการเดินทางไปเกาะรอกที่สะดวกมี 2 เส้นทาง คือจากเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ และจากท่าเรือปากเมงจังหวัดตรัง ผู้ที่จะไปเกาะรอกต้องเช่าเหมาลำ ซึ่งมีทั้งเรือเร็ว สปีดโบ๊ท เรือหางยาวขนาดใหญ่ เรือเร็ว ซึ่งใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงกว่า สามารถไปได้โดยการซื้อแพ็กเกจทัวร์แบบ day trip เช้าไปเย็นกลับ หรือสามารถพักค้างคืนบนเกาะได้ โดยสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจังหวัดกระบี่ โทร 075-622-163 การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจังหวัดตรัง 075-215-867-8 หรือผ่านทางเว็บไซต์ของสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยว Thai www.thaitourist.or.th หรือหากต้องการทราบข้อมูลแพ็กเกจท่องเที่ยวต่างๆของจังหวัดตรัง สามารถค้นหารายละเอียดได้ที่ www.trangtrip.com และ www.krabiontours.com สำหรับข้อมูลแพ็กเกจท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่ค่ะ ช่วงเวลานี้ถึงเวลาที่ทุกท่านจะได้พบกับภาพน้ำทะเลใส ทิวทัศน์สวยของเกาะรอก พร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
Awareness. Take a glance at the mystery. Far away, I soar away, I float away, I fly away. Now's the moment to let go of every burden that weighs me down.